หมู่บ้านที่เงียบสงบ เต็มไปด้วยธรรมชาติ ต้นไม้ใบหญ้าที่อุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำขนาดใหญ่ หล่อเลี้ยงชีวิตชาวบ้านทำมาหากิน แดดอ่อนๆตอนเช้า ชาวบ้านจะถ่อเรือออกหาปลา ค้าขาย สัญจรไปมา แสงเขาอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ มีอาชีพหาปลา รับจ้างทั่วไป ครอบครัวเขานั้นค่อนข้างยากจน ตั้งแต่เด็กเขาก็ช่วยพ่อและแม่ทำมาหากิน เลี้ยงชีพ เวลาผ่านไปจากเด็กชาย เขาก็เติบโตเป็นหนุ่ม หน้าตาดี แสงเขาเป็นคนขยัน ไม่เลือกงาน นอกจากเวลาว่างจากการหาปลาแล้ว เขาจะรับจ้างถ่อเรือ ส่งคนข้ามฟากอีกด้วย เขาดำเนินชีวิตแบบนี้เรื่อยมา ชีวิตของแสงนั้นค่อนข้างเรียบง่าย เขาใช้ชีวิตสมถะ พอเพียง ไม่ทะเยอทะยาน ไขว่คว้า หาความสบายใส่ตัว เพื่อนรุ่นเดียวกันที่เติบโตมากับเขานั้น ส่วนมากจะเดินทางเข้าเมืองกรุงเพื่อหางานทำ ทุกคนต่างดิ้นรนหาความร่ำรวย แต่แสงนั้นเขารู้สึกว่าเขามีชีวิตเป็นอยู่แบบนี้ก็ดีแล้ว ความสุขคือการที่เขาได้อาศัยอยู่กับครอบครัว มีพ่อและแม่พร้อมหน้าเขาก็พอใจแล้ว ไอ้แสง พรุ่งนี้เช้า เอ็งช่วยไปเก็บดอกบัวมาให้ข้าที ข้าจะเอาไปถวายหลวงพ่อที่วัด ได้จ้ะยาย ประเดี๋ยวช่วงเย็นข้าจะไปเก็บมาให้ แสงเป็นที่รักของชาวบ้าน ด้วยเขาเป็นคนขยัน สุภาพ ช่วยเหลือชาวบ้าน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมีน้ำใจเรื่อยมา ทำให้เขาเป็นที่รักของชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้าน พี่แสง พี่แสงทางนี้ อ้าว นางลำเจียก เอ็งจะไปไหนหรือ ข้ากำลังจะไปตลาด ข้าขอติดเรือพี่ไปได้ด้วยหรือไม่ ได้สิ ข้ากำลังจะไปเก็บดอกบัว ผ่านตลาดพอดี ลำเจียก นางอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับแสง นางนั้นมีใจให้กับแสงมาตั้งแต่เด็ก ทั้งสองเติบโตไล่เลี่ยกันมา แต่แสงนั้นเขารักลำเจียกเหมือนน้องสาว เขาไม่เคยคิดรักนางแบบชู้สาวเลย แต่ลำเจียกนางยังคงมีความหวังว่าสักวันนางจะได้แต่งงานออกเรือนกับแสงและใช้ชีวิตอยู่กินฉันสามีภรรยา แม่ พ่อ ข้ากลับมาแล้ว วันนี้เอ็งทำไมกลับเข้าบ้านค่ำมืดมากนักล่ะไอ้แสง พอดีข้าไปเก็บดอกบัวที่บึงให้ยายน้อยนะแม่ รีบไปอาบน้ำอาบท่าเสีย กับข้าวกับปลาข้าเก็บไว้ให้เอ็งอยู่ในครัว กินแล้วก็รีบเข้านอน พรุ่งนี้วันพระหลวงพ่อท่านไม่ได้มาบิณฑบาตข้าต้องตื่นเตรียมของไปวัดแต่เช้ามืด ประเดี๋ยวข้าไปส่งแม่เองจ้ะ ไอ้แสงเข้ามานี่มากราบหลวงพ่อท่าน ไม่เจอนานเลยนะโยมแสงโตเป็นหนุ่มแล้ว ขอรับหลวงพ่อ ว่างๆเองก็แวะมาหาหลวงพ่อที่วัดเพื่อท่านจะมีอะไรไหวบ้าน จะแม่ หลังจากแสงเขากลับจากวัดแล้วเขาก็มาจอดเรือรอชาวบ้านว่าจ้างถ่อเรือให้ข้ามฟากเขานั่งในเรือที่จอดนิ่งมองไปในแม่น้ำที่ไหลเอื่อยๆด้วยความสบายใจ แม่น้ำสายนี้ที่ไหลผ่านหมู่บ้านเป็นแม่น้ำสายใหญ่ยาวสุดลูกหูลูกตากุ้งหอยปูปลาในแม่น้ำก็มีมากมายทั้งสัตว์น้ำชนิดอื่นก็อาศัยรวมกันในแม่น้ำแห่งนี้ชาวบ้านไม่เคยขาดแคลนอาหารให้อดอยากถึงหมู่บ้านนี้ส่วนมากนั้นชาวบ้านจะมีครอบครัวที่ยากจนก็ไม่เคยขาดแคลนเรื่องอาหารการกิน เรือว่างไหมจ๊ะไปส่งข้าที แสงเขากำลังนั่งมองแม่น้ำไหลอย่างสบายใจเขาได้ยินเสียงหนึ่งดังมา แม่นางจะไปไหนหรือ เรือว่างจ้ะขึ้นมาเลย แสงเขามองหญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขา เขาไม่คุ้นหน้าคุ้นตานางมาก่อนคงไม่ใช่ชาวบ้านแถวนี้หน้าตานางนั้นสวยงามยิ่งนัก กิริยามารยาทอ่อนหวานการแต่งตัวเหมือนลูกผู้ดีมีเงินทำให้ใจของแสงนั้นเริ่มหวั่นไหวเขาเป็นหนุ่มเป็นแน่นยังไม่เคยมีความรู้สึกกับผู้หญิงคนไหนมาก่อนแต่กับนางผู้นี้เขาเจอหน้าเพียงครั้งแรกก็เกิดใจสั่นหวั่นไหวไม่น้อย นางเป็นใครกัน บ้านอยู่ที่ใด ลูกเต้าเหล่าใคร แสงพายเรือไปเรื่อยๆ ห่างตาเขาก็พยายามเหลือบมองหญิงสาวที่นั่งเรือไปแบบเงียบๆ ในใจเขาอยากจะชวนนางคุย แต่เขาก็ยังคงไม่กล้า ได้แต่แอบยิ้มและเขินอาย ให้จอดตรงไหนหรือแม่นาง เดี๋ยวถึงข้าจะบอกท่าน ท่านพายเรือไปอีกไกล จะถึงบ้านข้า ได้จ้ะ แม่นาง ชื่ออะไร ข้าไม่เคยคุ้นหน้าเลย ข้าชื่อนินมณีจ้ะ บ้านข้าอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ข้างหน้า ข้าชื่อแสงนะจ๊ะ แสงเขาชวนนางพูดคุยตลอดทาง เขารู้สึกดีกับนาง และรู้สึกชอบนางขึ้นมา ตรงนี้ละจ้ะ เทียบเรือเลย แสงเขาเทียบเรือมองนางขึ้นฝั่งไป นี่เงินค่าจ้างจ้ะ ไม่เป็นไรหรอก แม่นินมณี ข้ามาส่งฟรี ไว้รอบหน้า ค่อยให้ข้านะ ถ้ามีโอกาสอีก ขอบใจมากจ้ะ วันหลังข้าจะมาจ้างใหม่ แสงมองนางเดินจากไปด้วยความสุข นางช่างงดงาม อ่อนหวานเหลือเกิน กลิ่นหอมอ่อนๆจากตัวนางนั้น ชวนให้เคลิบเคลิ้มยิ่งนัก เขาจอดเรือมองนางจนหายลับตาไป แสงเขาพายเรือกลับอย่างอารมณ์ดี เขานึกได้ เขามองนินมณีจนหายลับตาไป แต่ที่ตรงเขาไปจอดเรือนั้น ก็เป็นแม่น้ำ ข้างทางก็มีแต่ป่า ไม่เห็นมีหมู่บ้านเลย บ้านนางอยู่ไหนกัน เขาพายเรือไป ก็คิดไป คิดมากไปเองเรา บ้านนางคงเข้าไปในป่า คงมีหมู่บ้านข้างใน พี่แสง จอดก่อน เอ็งมีอะไรหรือนางลำเจียก ข้าเอาปลาไปฝากพ่อกับแม่พี่ด้วยนะจ๊ะ พอดีพ่อข้าได้ปลามาเยอะ เลยแบ่งมาฝากพ่อกับแม่พี่นะจ๊ะ ขอบใจมากนะ นางลำเจียก อ้าว พี่แสง เดี๋ยวก่อนสิ จะรีบไปไหนหรือ คุยกันก่อน ไว้วันหลังนะ นางลำเจียก เย็นแล้วข้ารีบกลับ แสง เขาเข้านอนตามปกติคืนนี้ เขาคิดถึงหน้านินมณียิ่งนัก ที่เขาเพิ่งเจอ เขาอยากรู้จะได้พบเจอนางอีกหรือไม่ เสียดาย เขายังไม่เห็นบ้านของนางว่าตั้งอยู่ที่ใด เขานอนยิ้มอย่างมีความสุขที่คิดถึงหน้านาง นินมณี นางอาศัยอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้มานับพันปี นางเป็นลูกสาวของพญานาคราช นางเห็นแสงมาตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก จนกระทั่งเขาเติบโตเป็นชายหนุ่ม นินมณีนั้น นางหลงรักเขามานาน นางชอบความขยันและความกตัญญูของเขา นางตามเขาอยู่ห่างๆ สายตานางคอยมองจับจ้องเขาอยู่ทุกวัน และแล้วนางก็อยากพูดคุยกับเขา นางจึงถอดร่าง แปลงกายจำแลงมาเป็นมนุษย์ เพื่อมาพูดคุยพบเจอกับแสง ข้าเคยบอกเจ้าแล้ว แม่นินมณี อย่าไปยุ่งกับมนุษย์พวกนั้น พวกเรากับมนุษย์นั้นไม่สามารถอาศัยอยู่ร่วมกันได้ เจ้าน่าจะรู้ดีแก่ใจ ไฉนเจ้าถึงมิฟัง ท่านพ่อ ข้าแค่ขึ้นไปเที่ยวเล่นแค่นั้น ข้าก็ไม่เห็นมนุษย์พวกนั้นจะใจร้าย หรือทำอะไรไม่ดีกับข้า ท่านพ่ออย่าคิดมากไปเลย ข้ารู้ว่ามนุษย์กับภพภูมิเรามิสามารถอยู่ร่วมกันได้ นินมณีนางเดินเงียบๆออกไปจากพ่อของนาง พ่อนางนั้นพยายามบอกห้ามนางอย่างนี้เรื่อยมา ว่าไม่ให้ไปเกือกกลัวยุ่งกับมนุษย์ แต่นางนั้นก็ยังคงแอบขึ้นมาเป็นประจำ แสงเขาถ่อเรือมาส่งคนขึ้นท่าตามปกติ เขาคิดถึงนินมณี นึกถึงใบหน้าของนาง ทำให้เขาอยากไปพบเจอนางที่บ้าน หลายวันแล้วที่เขาเฝ้ารอนางที่ท่าน้ำก็ไม่เห็นนาง เขาจึงเบนหัวเรือมุ่งหน้าไปหานาง แสงถ่อเรือกลับมาด้วยความผิดหวัง เขาไม่เจอแม้หมู่บ้าน บริเวณรอบๆมีแต่ป่า แล้วบ้านนางอยู่ที่ไหนกัน หลังจากที่แสงเขาไม่พบเจอนางมาหลายเดือน เขายังมีความหวัง เฝ้ารอจะได้พบนางอีกครั้ง เขายังคงจอดเรือที่ท่าน้ำทุกวัน เขาใช้เวลารอคอยนางมานาน และแล้วทั้งสองก็ได้รักชอบพอกัน นินมณีนางมักจะขึ้นมาหาแสงอยู่บ่อยๆ นางตกอยู่ในภวังค์ความรักมานาน ขอให้ได้แค่พบเจอและพูดคุยกับเขา นางก็มีความสุขแล้ว แม่นินมณี เมื่อไหร่จะพาข้าไปเจอครอบครัวของเจ้า ข้าอยากไปทำความรู้จัก ข้าขอเวลาไม่นาน จะพาท่านไปทำความรู้จักกับครอบครัวของข้า อดทน รออีกไม่นาน ทั้งสองชอบมานั่งคุยกันที่ท่าน้ำเป็นประจำ จนเกิดความผูกพันซึ่งกันและกัน แสงเขาหมายมั่นปั้นมือจะแต่งงานอยู่กินใช้ชีวิตกับนาง พี่แสง นางผู้นั้นที่มาพบคุยกันกับพี่ที่ท่าน้ำเป็นใครกันหรือ เอ็งจะถามให้มากความทำไมนางลำเจียก ไม่นานเอ็งจะรู้ว่านางเป็นใคร ลำเจียกนางแอบดูแสงคุยกันกับนินมณี นางเกิดความไม่พอใจ นางนั้นรักแสงมาก นางต้องรู้ว่านางผู้นั้นเป็นใครกัน นี่คือบ้านของข้า แสงเขาดีใจมากที่ได้มารู้จักบ้านที่อยู่อาศัยของนินมณี พ่อและแม่ของข้าไปค้าขายยังต่างเมือง นานๆจะกลับมาสักครั้ง ข้าอาศัยอยู่คนเดียว ข้าจะมาหาเจ้าบ่อยๆได้หรือไม่แม่นินมณี ทั้งสองนั่งคุยกันอย่างมีความสุข นินมณีนางเนรมิตภาพลวงตาเป็นบ้านขึ้นมาเพื่อยืนยันที่อยู่อาศัยของนาง แสงคนรักของนางเขาจะได้สบายใจและไม่กังวล นางรู้สักวันแสงนั้นเขาคงต้องรู้ชาติกำเนิดของนางว่านางมาจากที่ใด ช่วงยังมีเวลาเหลืออยู่ นางขอแค่ได้พบเจอชายหนุ่มก็พอใจมากแล้ว ตั้งแต่แสงเขาได้รู้จักบ้านที่อยู่ของนาง เขาไปมาหาสู่นางทุกวัน ถึงเวลาที่เขาจะพูดคุยเรื่องสำคัญกับนาง แม่นินมณีแต่งงานกับข้านะ เราจะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ข้าสัญญาจะดูแลเจ้าให้ดี นินมณีนางอึกอักอยู่สักพักหนึ่ง ด้วยนางไม่ใช่มนุษย์ นางจึงลำบากใจที่จะตอบ ในใจนางนั้นอยากแต่งงานใช้ชีวิตกับเขา ถึงจะเป็นเพียงเวลาสั้นๆ นางก็พอใจ นางหยุดคิดสักพัก นางจึงตอบตัดสินใจโดยไม่ลังเลว่าจะอยู่กินใช้ชีวิตกับเขา ชีวิตแสงหลังแต่งงานดูเหมือนจะเป็นไปด้วยดี พ่อแม่เขานั้นก็ดูเหมือนจะรักนินมณีมาก ทั้งสองดีใจที่ได้นางมาเป็นสะใภ้ ตั้งแต่นางมาอยู่กินใช้ชีวิตกับแสง นางก็จัดการทุกอย่างในบ้าน ทั้งงานบ้าน งานเรือน ดูแลพ่อแม่สามี อย่างดีเรื่อยมา เวลาผ่านไป พ่อและแม่สามีของนางนั้น เริ่มสังเกตพฤติกรรมการใช้ชีวิตของนาง นางนั้นไม่เหมือนชาวบ้านปกติทั่วไป ชอบทำตัวแปลกๆ อาหารการกิน นางก็ไม่กินเนื้อสัตว์ทุกชนิด กินแต่ผักทุกวัน วันพระนางก็ทำตัวลับๆล่อๆ กลับเข้ามาบ้านก็เกือบย่ำรุ่ง ทำให้พ่อแม่ของสามีนั้นคอยจับผิดนาง แม่ ข้าจะกลับไปเยี่ยมบ้าน ถ้าพี่แสงกลับมา ช่วยบอกแทนข้าที พรุ่งนี้ช่วงเย็น ข้าค่อยจะกลับมา เอ็งไปเถอะ ประเดี๋ยวไอ้แสงกลับมา ข้าจะบอกมันให้ เดินทางก็ระมัดระวัง ข้าไปละจ้า อีนางลำเจียก เอ็งออกมาได้แล้ว รีบไป นางนินมณีออกเดินทางแล้ว ได้จะยาย ไม่ต้องห่วง วันนี้ข้าต้องรู้ให้ได้ว่าบ้านนางเป็นอยู่อย่างไร ข้าฝากด้วยนะ นางลำเจียก ผู้เป็นแม่ของแสงนั้น แกให้ลำเจียกติดตามนินมณีไปห่างๆ ไม่ให้นางได้รู้ตัว แกอยากรู้ครอบครัวนางเป็นอยู่อย่างไร นางถึงได้ทำตัวแปลกประหลาด ไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไป หลังจากลำเจียกนางตามนินมณีมาห่างๆ นินมณีนางหายเข้าไปในป่าแบบรวดเร็ว ลำเจียกนางตามเข้าไป นางพยายามมองหานางก็ไม่เจอ รอบกายนางมีแต่ต้นไม้รกทึบ ไม่ยักจะเห็นมีบ้านเรือนผู้คนอาศัยอยู่แถวนี้ อะไรกันเนี่ยมีแต่ป่า ลำเจียกนางยืนมองหานางอยู่นาน และแล้วนางก็ต้องเดินทางกลับออกจากป่าด้วยความผิดหวัง ด้วยความสงสัยอยู่ในใจมากมาย ข้าไม่ยักกะเห็นบ้านเรือนผู้คนเลย แถวนั้นมีแต่ป่า ข้าเดินตามนางไปติดๆ นางหายเข้าไปในป่า ข้าก็ตามไม่เจออีกเลย ลำเจียกนางมาส่งข่าวแม่ของแสงด้วยความรีบร้อนและตกใจ ข้าว่านะ นางคงไม่ใช่คนแบบพวกเรา อีนางลำเจียก ไม่ใช่คน แล้วเป็นอะไรหรือ ก็ผีสางนางไม้น่ะสิยาย ข้าละเป็นห่วงพี่แสง กลัวจะหลงมนต์เสน่ห์ พวกผีพวกนางไม้พวกนั้น ใครกัน เป็นผีสางนางไม้ นางลำเจียก ก็เมียพี่น่ะสิ ข้าตามนางไปวันนี้ แถวนั้นไม่ยักก็มีบ้านคนสักหลัง มีแต่ป่า จะไม่ให้เรียกผีสางนางไม้ จะเรียกนางว่าอะไรล่ะ ทำตัวก็แปลกประหลาดเยี่ยงนั้น แสงเขาโมโหที่ลำเจียกนางก้าวก่ายเรื่องครอบครัวของเขา เขารักนินมณีผู้เป็นภรรยามาก เขาจะไม่ให้ใครมาแตะต้องนางเป็นอันขาด เอ็งหุบปากเสียนางลำเจียก พูดมากไปใหญ่ อย่าให้ข้ารู้อีกว่าเอ็งใส่ร้ายแม่มณี เอ็งควรจะเอาเวลาไปทำมาหากินเถอะ กลับได้แล้ว ข้าเตือนด้วยความหวังดี ในเมื่อพี่ไม่รับน้ำใจจากข้า ต่อไปนี้ข้าก็จะไม่มายุ่ง ลำเจียก นางเดินกระทืบเท้าออกจากบ้านแสงด้วยความเสียใจ นางรักและหวังดีต่อเขา เขากลับว่าและทำร้ายน้ำใจนาง หลังจากกินข้าวกินปลาเสร็จ นินมณีนางก็ทำหน้าที่ภรรยาเหมือนเดิมทุกอย่าง เรียบร้อย นางก็จะเข้านอนตามปกติ ข้าหาปลาพอแล้ว จะรีบกลับมานะ แม่นินมณี ก็นอนพักผ่อน ระวังตัวด้วยนะพี่ แสงหลังจากบอกลาภรรยาแล้ว เขาก็ออกไปหาปลา คืนนี้เป็นคืนวันพระ พระจันทร์ส่องสว่างไสวเต็มดวง ทำให้แม่น้ำที่ไหลเอื่อยๆอยู่นั้น มองดูแล้วสบายตาสวยงามยิ่งนัก ทุกวันพระนินมณี นางจะบำเพ็ญรักษาศีลสวดมนต์ภาวนาทำให้นางนั้นจะกลายร่างเป็นร่างเดิมของนาง ตกดึกแม่ของผู้เป็นสามีได้แอบย่องมาดูที่ห้องของนาง สิ่งที่เห็นตามช่อง ลอดรูฝาห้องนั้น งูขนาดใหญ่มหึมา สีเขียวเข้ม เกล็ดเรียงราย ระยิบ ระยับ นอนขดอยู่ในที่นอน แกตกใจเป็นอย่างมากถึงกับช็อก แกยืนช็อกอยู่นาน พอเรียกสติคืนมาได้ แกรีบนำเรื่องไปบอกกับผู้เป็นสามีทันที หลังจากแสงเขารู้ความจริงว่าผู้เป็นภรรยานั้นไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นพญานาคีที่จำแลงแปลงกายขึ้นมายังโลกมนุษย์ เขาไม่นึกกลัวนางเลยสักนิด ยังคงรักนาง และอยากใช้ชีวิตร่วมกับนางต่อไป แต่พ่อแม่เขานั้นพยายามห้ามปรามและให้แสงไล่ผู้เป็นภรรยาออกไปให้พ้นเรือนเสีย ถึงนางจะเป็นเยี่ยงไร ข้าก็จะอยู่กับนางและรักนางตลอดไป นางไม่เคยคิดจะทำร้ายผู้ใด พ่อกับแม่ก็รู้ แต่พวกข้าต้องการสะใภ้ที่เป็นมนุษย์ไม่ใช่สะใภ้เดรัจฉานเยี่ยงนี้ นางเองจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างไร ในเมื่อนางไม่ใช่มนุษย์ พวกข้าไม่ยอมให้นางอยู่ร่วมชายคาเด็ดขาด พ่อกับแม่เขาจะห้ามจะพูดยังไงแสงเขายังคงไม่ฟังจนกระทั่งผู้เป็นแม่เขานั้นว่าจ้างหมอผีมาทำพิธีขับไล่นางนินมณีนางบาดเจ็บจากหมอผีทำพิธีขับไล่นางนางโซเซกายร่างเดิมเลื้อยลงน้ำไป ตั้งแต่นางจากแสงไปเขาก็เหม่อลอยงานการไม่ทำเอาแต่นั่งมองแม่น้ำอย่างคนเสียสติ ด้วยความเสียใจและเป็นห่วงผู้เป็นภรรยา ไม่นานมากนักหลังจากนินมณีนางหนีลงน้ำไป พ่อของนางพญานาคราชนั้นเห็นลูกสาวบาดเจ็บแกเกรี้ยวกราดมากที่เห็นผู้เป็นธิดาคนเดียวต้องมาเสียใจและบาดเจ็บเพราะฝีมือมนุษย์ พวกมันกล้าดีเยี่ยงไรถึงมาทำร้ายลูกสาวของข้าพวกมนุษย์พวกนี้จิตใจช่างคับแคบได้เห็นดีกันแน่ ว่าแล้วพ่อของนางก็กลายร่างเป็นพญานาคราชตัวใหญ่มหึมาว่ายน้ำออกมาจากถ้ำใต้น้ำอย่างรวดเร็ว นี่ใช่บ้านพ่อแสงหรือไม่ ใช่แล้วเองมาหาใครหรือ ข้ามาหาพ่อแสง หลังจากที่พ่อของนินมณีได้ยินแม่ของแสงเล่าให้ฟังว่าเขาสติล่องลอยเลอะเลือนตั้งแต่ภรรยาเขาหายลงไปในน้ำสติเขานั้นยังไม่ฟื้นคืนมาเอาแต่นั่งเหม่อลอย หลังจากคุยกันได้ไม่นานพญานาคราชก็ได้ปรากฏร่างเดิมให้พ่อและแม่แสงได้เห็นทั้งสองตกใจแทบเป็นลม พวกเอ็งช่างกล้ามาทำร้ายลูกสาวข้าให้เจ็บช้ำน้ำใจและบาดเจ็บ วันนี้ข้าจะสั่งสอนพวกมนุษย์ที่มีจิตใจคับแคบอย่างพวกเจ้า อย่าอย่าท่านอย่าทำอะไรพวกข้าเลยพวกข้ากลัวแล้ว ร่างใหญ่มหึมาของพญานาคราชนั้นโอบล้อมบ้านของแสงจนมิด ไฟที่พ่นออกมาจากปากนั้นมันดั่งเพลิงเผาผลาญร้อนระอุไปทั่วบริเวณเสียงกรีดร้องของพ่อและแม่แสงนั้นอ้อนวอนขอความเมตตาจะขอเท่าไรก็ไม่เป็นผล เราต้องตายในกองเพลิงนี้แน่ๆไม่นึกเลยว่าชีวิตพวกเราสามคนจะมาตายเช่นนี้ หยุดเถอะโยม เราขอบิณฑบาตชีวิตโยมสามคนนี้ด้วยเถอะ เสียงหนึ่งดังขึ้น เพลิงที่พ่นออกมาจากปากก็ชะงักลง ตาที่แดงก่ำดุร้ายก็ดูผ่อนคลายลงอย่างว่าง่าย ร่างที่เคยปรากฏก็กลายมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม นมัสการพระคุณเจ้าขอรับ มันเป็นเวรเป็นกรรมนะโยม ขอโยมจงปล่อยวาง หยุดความโมโหทิฐิเถิด บุญบารมีที่ท่านภาวนาสั่งสมมา อย่าให้มาผูกกรรม ขุ่นหมองด้วยอารมณ์เลย หลังจากที่หลวงพ่อมาเทศน์สั่งสอนแล้ว พ่อของนิลมณี นางก็สงบลงและจากไปด้วยดี ส่วนพ่อกับแม่แสงนั้นเข้าใจถึงเรื่องราว ทั้งสองเสียใจจากการกระทำของตัวเองที่ผ่านมา มันเป็นเวรเป็นกรรมที่ผูกกันมา โยมแสงกับพญานาคีนั้นมีกรรมร่วมกันมาหลายภพหลายชาติ โยมทั้งสองก็จงปล่อยวางให้เป็นไปตามกรรมเถิด ไม่มีใครหยุดยั้งได้ดอกหนา จากนั้นมาแสงกับนิลมณีก็ได้มาใช้ชีวิตร่วมกันอีกครั้ง พ่อและแม่เขานั้นก็ทำใจยอมรับนางเป็นสะใภ้ในที่สุด ช่วงเวลาที่นางใช้ชีวิตร่วมกับเขา นางจะคอยปฏิบัติต่อสามีและพ่อแม่สามีของนางเป็นอย่างดี เวลาผ่านไปหลายปี ไม่นานมากนัก นิลมณีนางก็ได้หมดอายุขัยตามวาระกรรมของนางและจากไปในที่สุด แสงเขาตัดสินใจบวชตลอดชีวิต อุทิศผลบุญภาวนาให้นางอยู่เสมอ เผื่อผลบุญนั้นเกิดชาติหน้าฉันใด เขากับนางจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันเหมือนเดิม หวังว่านางได้รับบุญแล้ว นางจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และอยู่ครองคู่กับเขาตลอดไป อยู่ไกลแค่ไหน ไม่ว่ามนุษย์หรือเดรัจฉาน มีวาสนาต่อกัน ยังไงก็ได้เจอ ไร้วาสนา ยังไงก็ต้องจาก จะจากเป็นหรือตายแค่นั้น เกิดมาเป็นมนุษย์ เราควรสร้างกุศล ทำบุญ ต่อทุนไว้ชาติหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องถุงทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ